สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ ตื่นขึ้นมายามเช้ายังไม่ทันได้สว่างดีเท่าไหร่นะคะ ก็ เดินมาชมต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ มองดูแล้วร่มรื่นดีอันนี้แก้วกาญจนานะคะหรือต้นอะโกมินานะคะ ที่แม่ใหญ่แอ๊กได้เคยลงคลิปเอาไว้เนี่ย นี่เงินเต็มบ้านถ้าจำชื่อไม่ผิดนะปลูกไว้หลายอย่างไม่ค่อยจำชื่อ <laughs> เห็นไหมคะ มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับมีทั้งพืชที่เป็นไม้มงคลนะคะนี่งาช้าง นี่บัวดินนะคะ ปลูกไว้เดี๋ยวก็สวยงาม นี่ไผ่กวนอิมค่ะปลูกใส่กระถางดินบัว อันนี้ลิ้นมังกรนะคะ เนี่ย ชวนชมก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้นไม้พืชที่ปลูกไว้ในกระถางแขวนกำลังติดออกรากนะคะ อันนี้เป็นมุมข้างรั้วนะคะข้างรั้วบ้าน ยังเช้ามืดอยู่นะคะยังไม่ทันได้สว่างเท่าไหร่นะคะ ก็ชมเอาบรรยากาศเอาค่ะ มันทำให้บ้านร่มรื่นดี มองดูแล้วมีความสุขอันนี้คุณนายตื่นสายที่เคยปลูกไว้เรื่อยๆก็ลงคลิปไว้ให้ท่านผู้ชมดูเป็นประจำ เนี่ยทำวันละเล็กละน้อยค่ะไม่ต้องทำเยอะ ไม่ต้องทำมากเอาเวลาว่างเรามาจากนอกบ้านทำงานนอกบ้านมา เวลาว่างก็มาทำตรงนี้นะคะ แม่ใหญ่แอ๊กก็อยากได้บ้านที่มันร่มรื่นก็ทำค่อยเป็นค่อยไปตรงไหนว่างวันนี้ก็คิดว่าจะเอาอะไรนะมาวางตามมุมเนี้ยให้มันสวยงามอันนี้เป็นตรงมุมรั้วที่ไม่ได้ใช้และปิดไว้นานนะคะมีประตูรั้วหลายด้าน ก็ใช้ด้านเดียว ก็เลยหาอะไรมาวางวางไว้นะคะนี่ก็เป็นผักบุ้ง คุณนายตื่นสาย คุณนายตื่นสายปลูกใหม่บ้างเก่าบ้างนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันไปเนี่ยปลูกใส่แก้วก็สวยงามนะคะ กระถางเล็กๆมีพอว่างก็ปลูกได้ เนี่ยติดแล้วเนี่ย กำลังสวยงามกำลังถอดยอดนี่นางกวักนะคะเศรษฐีวินสัน สวยนะคะใบใหญ่ ปลูกได้ไม่นานอันนี้เงินอันนี้ จำไม่ผิดเงินเต็มบ้าน เนี่ยต้นขมิ้นก็สวยนะคะเอามาใส่กระถางประดับบ้านต้นกระเป๋าเงินสีเขียวอันเนี้ย ต้นกระเป๋าเงินสีม่วงนะคะยังไม่ออกดอก สวยงามสวยงามค่ะ กวักมรกต มองดูไปเรื่อยๆเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ มุมนี้ สวยงามตามลักษณะของใบนะคะ อีกจักหน่อยต้นไม้พวกนี้พืชพวกนี้ก็จะแตกกอเต็มกระถาง เดี๋ยวก็จะเขียวพรึบ สวยเต็มไปหมดเลยนะคะ มันน่ามองน่าชื่นชม ต้นดอกกุหลาบก็มีนะนี่ ทำไปเรื่อยๆตรงไหนมันว่าง อันนี้ก็วางบนขอบของบ้านนะคะ อันนี้เป็นว่านที่ พ่อบ้านเขาชื่นชอบ เขาจะเก็บปลูกไว้เป็นพิเศษตั้งที่สูงๆหน่อยไม่รู้ชื่ออะไรบ้าง <laughs> แต่ชอบปลูกกันทั้งคู่เลยนะคะ อยู่บ้านด้วยกันก็หามาปลูก ปลูกไว้เยอะค่ะ ตามมุมต่างๆ กันจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวว่างๆแม่ใหญ่แอ๊กจะถ่าย อัปเดตทำคลิปลงมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ยังมีอีก มุมต่างๆ ยังไม่ได้เอามาให้ดูเยอะเลย ก็เวลาว่างๆ ก็ก่อนออกไปทำงานนอกบ้านก็จะมาเดินดูอย่างเงี้ยเนี่ยกวักมรกตอีกมุมหนึ่งนะคะ เนี่ยวางไว้สวยงามก็ชอบใบเขียวสมชื่อนะคะ ดูก็งามดูทุกครั้งทุกทีไม่เคยส่างเลยนะคะ ความสวยสวยตลอด <laughs> ใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ